ไปกัน
เอียน
คลิปนึง
เอียนเนื้อเป็นซั่นน่ะเฮ็ดหลามแซ่บออมออมหลามออมในบั้งเนื้อคือกันเฮ็ดคือออมแต่ว่าเราใส่ในบั้งแล้วก็ไปเผาเอา
เห็นแต่อัน เห็นใจสายอันนกละเศร้าละเศร้า
โอ้ยลาบเลยคือจะซื้อมากินมีแต่
กินอยู่บ่นี่เอาเอาไว้ให้มันละลายพอดีกิน
นั่นล่ะ
เอาเย็นๆ
มีแต่กระดูก
อืม
มันเป็นน้ำแข็งให้มันละลายสักก่อน
แม่ว่าโอ้หามึงเอ้ยว่ะ
มันได้ซื้อหวานบ่ได้ซื้อน้ำอารมณ์เรื่องมันซื้อโอซื้อหยัง
แสงเดือนบ่ได้ปีบ่เห็นปักบ่ถือ
ซื้อหยังก็ซื้ออัน
หึ ไหว
ปีกายเดือนได้หลายคือกัน
ปลาปะ
อืม
บ่ได้หลายจังได้คือกันตุบดับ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 อยู่
ส่วนหมู่ ส่วนหมู่ไปตึกกะปันให้หมู่
เมื่อวานนี่เรากินอีหยังเมื่อวาน
บักตูน่ะ ปลาค่อใหญ่กับผู้ละสองตัวสามตัวเจ้าของนั่น
แล้ว
นะ
เจ้าของนั่นเจ็ดตัว
อืม
ป๊าด
แล้วกุมขาแล้วกุมขาต้นบักสีดา ต้นบักสีดากับต้นกล้วยอยู่
มันลงมาหานบ้านฝนบ่ตกมันละอยู่ในหนองสาเขาน่ะลูก
อืมอืมปลาดูดี
มันขึ้นมันขึ้นมาขาลงมันลงบ่ได้
อืม
ขึ้นมานำห้วยเพราะหน้าเขามันติดห้วยเด้ปลาใหญ่มันขึ้น
อืม
อืม
มา
สมบักเสียนติ
ชมแล้ว
อืม
แต่ยามบ่มีกินแซ่บบ่ได้มือบ่เด้
ตำบักทั่วหนูบอกให้เพิ่นหยอไปให้มาขี้หาดเขากิน
อิหยังล่ะ โอ้โอ้ เที่ยวตาจะลุง
อยามบ่มีก็เลียมือพุ่นแหล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีกระเทียม
อืม
เขาก็เลยกินกระเทียมสิก่อน
หนูก็หนูก็บอกแล้วว่าเรากินเขาซื้อกระเทียมซื้อกระเทียมเช้าบาทจังสิมันซื้อสมเขาเทียนกันจักสิว่าจังใดดอกเนาะ
หืม
แต่ว่าถ้าคนมาอีหลีเขาเจ้าก็ซื้อดอกกระเทียมถุงหนึงสมผักเสียนสองถุง
แต่ว่ามันสิตีกันนั่นกระสูนี่บ่ได้ก็
บ่อันพูดถึงว่าเอาไปใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นไว้
กระเทียมดีกว่า
ได้แล้วเนาะ
ของกระเทียม
มีแถวกินอยู่ครับ
ฮะ
มีแต่แถวกินอยู่
อือเนาะ
กินบ่เห็นบ่บ่น้องซิมแม่ว่าเขาเจ้าซื้อทั้งกระเทียมทั้งดองอัน
ดูเข้ามาเด้อ
โอ้เข้ามา
เขาเอาซื้อไปใส่ตู้เย็นไว้ก็โน่นนี่แหละชมแล้วบ่พออยู่เป็นอีกอาทิตย์เอามากินมันแซ่บ
มากินกับ น้ำขาว
โอ้
ว่ากระเทียมทั้งทั้งโดนทั้งเสียบน่ะ
โอ้ยแซ่บเนาะเรื่อง
แซ่บแล้ว
มันของ
ข้าวเหนียวข้าวหนังเนาะ
อันที่อันที่ที่ว่าเลี้ยวไว้ให้อันอันซ้อนบ่ได้โซยวัฒนาบ่บ่แม่นว่านั่นเด้ นะอยู่ในห้องเอามากินจนเบิด
เออสวดถ้วยกินผู้เดียวพุกน่ะ
เออมัก
เออฟุกน่ะมันเอากินว่าบอกมันกินหนูก็ได้กินสามหัว
เอ้า
เบิดเลยอ่ะ
เอามากิน
ก็บอก
บ่มันเอามากินเบิดแล้ว
เหรียญเนาะ เอามากินเหรียญเนาะ
เออ
เออ
บอกมันคือมันกินมันเอามากินนั่งกินเอง
กินได้อยู่บ่ยาเออ บ่เทื่อข้อยไปเบิ่งมื้อรุ่นเอา
ถ้ามื้อนั้นบ่บอกมาตักมาให้หมู่เจ้าคือคือหมู่เจ้าบ่ได้กินข้อยก็ยังบ่ได้กิน
แซ่บอยู่หั่นมันหัวมันแก่แก่เพราะแบบ
ก็แซ่บคนละแนว
อืมกดนั่นแนว
เถื่อ
มันโดนเฮ็ดโดนโดนไว้ มันก็บ่เสีย
กินก็กินเอามากินเล่น เที่ยเฮาโง่ไม่เงี้หาโอ้ยมีแต่กระปุกเป่า
เออว่าหนูบอกมันตัวว่ามันได้แก้มอีหยังอยู่บ่บอกผู้โลมัน
ปลูกเองเนาะ
โอ้ย
บ่ได้แก้มมันบ่
อืม
หัวมันแนวได้ว่ะหัวบ่มีบ่มี